สวัสดีครับ วันนี้ร้านไพวันค้าด้ายจะมานำเสนอ จักรDYตีนตะกุยกระโหลกใหญ่ นะครับ DY ตีนตะกุยกระโหลกใหญ่ เป็นแบบมอเตอร์คลัตช์นะครับมอเตอร์ลูกคลัตช์จริงๆจักรใส่ได้ทั้งมอเตอร์ประหยัดไฟและมอเตอร์คลัตช์นะครับ ตัวนี้เราตั้งใส่มอเตอร์คลัตช์นะครับ ยี่ห้อ MISUNA นะครับชื่อรุ่น390นะครับรุ่น390ตัวทีห่าง ถึงเลข12นะครับตรงนี้ทีห่างถึงเลข12อันนี้เป็นเกจน้ำมันนะครับบอกระดับน้ำมัน นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับเป็นจักรDYใหม่ ยี่ห้อ MISUNA นะครับ เป็นยี่ห้อ MISUNA แบบตัวนี้ผมตั้งใส่มอเตอร์คลัตช์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ มีแกนนะครับ ตัวนี้เป็นจุดหยอดน้ำมันนะครับลูกค้าอาจจะต้องหยอดวันละหยด2หยดหยอดทุกวันนะครับ จะมาหล่อเลี้ยงพวกเพลาพวกเฟืองต่างๆนะครับ เสียงนิ่มครับเสียงนิ่มผมลองเสียงนิ่มเดี๋ยวผมจะให้ช่างลองให้ดูนะครับเสียงนิ่มมากเลยนะครับ เสียงนิ่มมากนะครับยี่ห้อ MISUNA เป็นจักรเย็บ ได้ทั้งหนาทั้งบาง นะครับเป็นตีนตะกุยได้ทั้งหนาและบางนะครับ เหมาะสำหรับพวก เบาะรถยนต์เบาะมอเตอร์ไซค์ พวก เต็นท์พวกถุงบิ๊กแบ็ก ป้ายไวนิล กระเป๋ากล่องกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้ได้หมดนะครับ เกี่ยวกับงานหนานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างสาธิตให้ดูนะครับช่างน้อยลองเย็บให้ลูกค้าดูสักนิดนึงตอนนี้ผม ตั้งใส่ผ้าบางอยู่นะครับตอนนี้คือให้ช่างลองเหยียบผ้าบางนะครับ ผ้าบางนะครับ ช้าๆเหยียบช้าๆผ้าบางนะครับหยุดนิดนึง นี่นะครับ ด้านล่างตอนนี้ผมตั้งใส่สีแดงอยู่ ข้างบนสีขาวนะครับ เย็บได้ทั้งบางทั้งหนานะครับ ช่างน้อยลอง เอาหนังใส่ให้นิดนึง ครับเดี๋ยวให้ช่างลอง เอาหนังใส่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างลองหนังดูนะครับนี่เป็นหนังนะครับ เย็บไปเรื่อยๆเย็บได้ทั้งหนาทั้งบางนะครับเป็นจักรDYตีนตะกุยนะครับขอดูได้ข้างล่างหน่อยช่างน้อย นี่ครับได้ข้างล่างสวยนะครับอาจจะงอกนิดนึงเพราะได้คนละสี ลองทำหนาๆหนังตัวนี้นิดนึงลองหนังตัวนี้ กุนก็ได้นะครับถ้ากุนก็ต้องเปลี่ยนตีนผีเป็นถีกุนนะครับกุนหวายกุนอะไรได้หมดเลยนะครับจาก ทับคิ้วก็ได้ถ้าทับคิ้วก็ต้องเปลี่ยนตีนผีชุดนี้เป็นทับคิ้วนะครับคือตีนผีมีเยอะมากคิ้วเล็กคิ้วใหญ่ กุนหวายหวายเล็กหวายใหญ่ได้หมดนะครับ ลองหนาๆนิดนึงนี่พับหนาหลายตลบเลยนะครับ จากพวกนี้ถ้ายิ่งหนายิ่งนิ่มนะครับเพราะว่าถ้าบางก็อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับดูข้างล่างนะครับ ขอดูข้างล่างหน่อย ขอดูข้างล่างหน่อย เนี่ยนะครับข้างล่างอาจจะมองไม่ค่อยชัดหรอกเพราะว่าด้ายมันสีแดงขอดูข้างบนนิดนึง นะครับได้สวยเหยียบไปเรื่อยๆอันนี้หนาอยู่นะครับ เหยียบไปเรื่อยๆนะครับเสียงนิ่มมากนะครับลูกค้าเสียงนิ่มมาก เสียงนิ่มมาก ปรับช้าปรับทีปรับห่างก็ได้นะครับปรับห่างกว่านี้ก็อีกได้เยอะนะครับ ปรับทีกว่านี้ก็ได้นะครับผ้าชิ้นเดียวผ้า2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นได้หมดนะครับ ยกตีนผีให้ดูหน่อยยกให้สูงมาตีนผีก็ยกได้สูงนะครับ กระโหลกก็จะเป็นกระโหลก กระสวยก็จะเป็นกระสวยใหญ่นะครับเป็นกระสวยใหญ่ไฟนี้ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับไฟเป็น LED นะครับเป็น LED เป็นอุปกรณ์เสริม เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ลองยกหัวให้ลูกค้าดูหน่อยพอแล้วลองเย็บพอแล้ว ลองยกดูข้างในข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่โรตารี่ใหญ่กระโหลกใหญ่นะครับมีปั๊มดูดน้ำมันนะครับเติมน้ำมันนะครับ เป็นยี่ห้อซุนฟาถ้าท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อมานะครับที่ร้านไพวันค้าด้ายนะครับที่ร้านไพวันค้าด้ายนะครับ024215697นะครับ0817317045ลองติดต่อมานะครับไฟนี้มีขายนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ไม่แพงครับ100 กว่าบาท นะครับ ไม่แพงเป็นอุปกรณ์เสริมจริงๆตัวนี้เอาไว้ตั้งซองนะครับตัวนี้เอาไว้ตั้งซอง ตั้งซองมีรูน็อต2รูนะครับใส่ซองกุ้น6หุน7หุน1นิ้วได้หมดนะครับตรงนี้นะครับถอดเป็นจานนี้ออกแล้วก็ยึดซองตรงนี้ก็กุ้นนะครับ ก็กุ้น นะครับทำได้หลายอย่างนะครับ โอเคยังไงก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ลองสอบถามมานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับลูกค้า ขอบพระคุณมากนะครับ